พ่อใหญ่เหม่งน่ะ ลาวขี้ถี่ระดับใดเนาะค่ะ ที่จั่งให้ลูกให้เมียได้ประหยัดอยู่ประหยัดกินแบบนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับน้ำเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นวันที่ 20 เดือนมกราคม 2025 เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 10 โมง 40 นาทีเพื่อนๆ น้ำก็เตรียมตัวเฮ็ดแนวกินเพื่อนๆ เตรียมตัวเฮ็ดแนวกินให้ลูก เพราะว่าลูกกลับมากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะ กลับมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้าน ปกติลูกจะกินข้าวโรงเรียนเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำต้องให้ลูกมากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำต้องประหยัดค่าใช้จ่ายอีกแล้วเนาะค่ะ เนาะ ก็เว้าคำใดก็มีแต่อันเก่าเนาะค่ะ นั่นล่ะเพื่อนๆ อาจจะคิดว่า เออ ตะกี้คือบ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูก เดี๋ยวนี้คือได้เฮ็ดเนาะค่ะ ก็คือให้ลูกมากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะ โนเอจะมากินจันทร์ถึงศุกร์เนาะค่ะ แต่ว่าวันพุธนี่โนเอจะบ่มีเรียนเนาะค่ะ ทางฝรั่งเศสถ้าวันพุธเด็กน้อยชั้นประถมนี่จะบ่มีเรียน แต่ที่ยานี่จันทร์ถึงศุกร์เขาจะมีเรียนทั้ง 5 มื้อเนาะค่ะ แต่ว่าที่ยาน่ะจะมากินข้าวเที่ยงเฉพาะวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์เนาะค่ะ อีก 2 มื้อมากินบ่ได้ เพราะว่ามันมีคาบเรียนที่มันเร็วเกินไป เขาก็เลยบ่ออกมา ที่ยาก็เลยขอกิน 2 มื้ออยู่โรงเรียน ก็เลยอนุญาตเนาะค่ะเนาะ คือบ่อยากให้ลูกฟ้าวมาฟ้าวไปจั่งซี้นะ นั่นล่ะเพื่อนๆ มื้อนี้น้ำจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ฟัง น้ำจะมาคุยกับเพื่อนๆ เนาะค่ะ สองอย่างนำกันแล้วกัน เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง นี่ เฝือกของน้ำก็ได้กลับคืนมาใส่อีกแล้วเนาะค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องที่ว่านี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ นั่นล่ะ ประหยัด ประหยัด น้ำคำว่าประหยัด ประหยัด น้ำคำว่าน้ำต้องลดค่าใช้จ่าย น้ำต้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้ กลับกลายเป็นว่า คนจะคิดไปว่าน้ำ พ่อใหญ่เหม่งลาวขี้ถี่ขี้เหนียว ลาวปานนั้นติจั่งซี้นะ เดี๋ยวน้ำจะมาอธิบายให้เพื่อนๆ ได้ฟังเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าน้ำจะอธิบายไปอีก เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ เอา มื้อนี้น้ำก็จะมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆ ได้ทราบเนาะค่ะว่าน้ำต้องเอาเฝือกอ่อน เฝือกแบบนี้กลับคืนมาใส่อีก เพราะว่ามื้อวาน บ่แม่นมื้อวาน มื้อก่อนเพื่อนๆ น้ำได้ไปหาหมอ เพราะว่าน้ำปวดหลังก็เลยได้ไปหาหมอ น้ำไปหาหมอวันเสาร์เพื่อนๆ ไปถึงปุ๊บ น้ำจะไป ปกติแล้วมันต้องนัดแม่นบ่คะ บัดนี้พอน้ำไปถึงตอนเช้าประมาณ 10 โมงนี่ น้ำเลยไปขอนัดกับหมอ ที่นี่ เลขาเขาเจ้าเลยบอกว่า เธอจะตรวจตอนนี้บ่ล่ะ ว่าซั่น <laughs> นางก็เลย เอา ตรวจก็ตรวจ เพราะว่ามันบ่มีคนไข้เพื่อนๆ น้ำก็เลยได้ตรวจ โอกาสดีมากๆ เลย น้ำก็เลยตรวจเนาะค่ะ เอกสารก็เตรียมไปแล้วค่ะ แต่ว่าหั้นเตรียมไปบ่ครบ ลืมเอาประกันสุขภาพไปนำ ก็ได้หากันวุ่นในโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ มื้อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ก็ผ่านไปด้วยดีเพื่อนๆ ปรากฏว่าหมอก็เลยถามความเป็นไปเป็นมาว่าน้ำเป็นอิหยัง เฮ็ดจั่งใด น้ำก็เลยบอกว่าน้ำตกรถ แล้วก็หลังน้ำเลยหักในข้อนั้นข้อนี้ ในสันหลังหักในข้อที่เท่าใดจั่งซี้นะ น้ำก็เลยอธิบายไป ทีนี้หมอเลยบอกว่า เอ้า ไปนั่งอยู่เทิงโต๊ะกันแล้วกัน ฉันจะตรวจหลังให้ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยตรวจ เพิ่นก็เลยแบบจี้จุดน้ำน่ะ จี้ตรงนี้ น้ำเลย อ้าย น้ำเลยฮ้องขึ้นจั่งซี้นะ น้ำเลยว่ามันเจ็บ ก็เลยว่าจั่งซี้ ทีนี้เพิ่นเลยจี้ตรงเอวน่ะ บ่แม่นจี้ เพิ่นบ่ได้จี้จั่งซี้ เพิ่นก็กดแบบนี้เพื่อนๆ กดปั๊บปั๊บ เพิ่นเลยถามน้ำว่า เธอเจ็บบ่ ว่าซั่น น้ำเลยว่าน้ำบ่เจ็บ ตรงนี้น้ำบ่เจ็บ แต่น้ำเจ็บกระดูก ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยให้น้ำยืนขึ้นแม่นบ่ เพิ่นเลยให้น้ำโค้งโต เพิ่นก็เลยบอกว่าสันหลังเธอเนี่ยมันโค้งเนาะ เพิ่นบอกว่ามันโค้ง แล้วเธอต้องไปสแกนไหม แล้วก็เอาผลตรวจนี่มาให้หมอ แล้วหมอจะได้เขียนให้ว่าเธอต้องได้ทำกายภาพบ่ แต่ว่าช่วงนี้ห้ามเธอเฮ็ดงาน ห้ามเธอเฮ็ดงานหนัก ห้ามเธอยกของหนัก ว่าซั่น เพิ่นก็ถามว่า เธอเป็นหยัง เธอคือจั่งเจ็บอีก ว่าซั่น น้ำก็เลยว่าน้ำบ่รู้ น้ำ จริงๆ แล้วเพื่อนๆ ตอนน้ำถอดออก น้ำพยายามออกกำลังกายนะ น้ำพยายามย่างขึ้นบันได ย่างขึ้นย่างลง ขั้นหนึ่งซี้นะ ขึ้นลง ขึ้นลง เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อขาน่ะ น้ำมันแข็งแรง เพราะว่าช่วงที่น้ำเจ็บอะ น้ำแทบจะบ่ได้ย่างเลยเพื่อนๆ ย่างก็ย่างน้อยๆ เอาเจาะไอ้แจ๊ะ บ่ได้ย่างหลายจั่งซี้นะ น้ำก็เลยพยายามย่างขึ้นย่างลงจั่งซี้ พยายาม ทุกครั้งที่ย่างน้ำก็จะใส่อันนี้เนาะค่ะ แต่ว่าบังเอิญว่าน้ำก็มีการยกของหนักนำล่ะเพื่อนๆ จริงๆ เพื่อนๆ ก็ได้เห็นเนาะ น้ำก็ยกอาหารหมา แม่นบ่ อาหารไส้ น้ำก็ยกน้ำมันจั่งซี้ 20 กิโลจั่งซี้ จริงๆ น้ำต้องยกบ่เกิน 5 กิโลเพื่อนๆ แต่น้ำไปยกเกิน แต่ว่าทุกครั้งที่น้ำยกน้ำใช้แรงจั่งซี้เพื่อนๆ น้ำก็ใส่เฝือกของน้ำอยู่แล้ว มันจะเห็นหัวไชอยู่นี่เด้อเพื่อนๆ น้ำก็จะใส่เพื่อป้องกันอยู่แล้ว แต่ว่าน้ำบ่มีทางเลือกเพื่อนๆ น้ำจะต้องเฮ็ด แต่ว่าน้ำก็ป้องกันน้ำอยู่แล้ว เพื่อบ่ให้มันเจ็บหลายเนาะค่ะ ปกติถ้ายกอันใด ยกมาได้ น้ำก็จะฟ้าวโป่ง แล้วก็อันใดที่มันเคลียร์ได้น้ำก็เคลียร์เนาะค่ะ น้ำ โดยที่ว่าบ่ให้เฮายกหลายจั่งซี้นะ แต่ว่าปรากฏว่ามันก็มีผลข้างเคียงสำหรับน้ำเนาะค่ะ น้ำก็จะได้ ไปเอ็กซเรย์ใหม่ การเอ็กซเรย์ก็ต้องไปนัดหมออีก แต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้ยายเหม่งเพิ่นเป็นคนนัดให้ เพราะว่ามันต้องไปคุยกับหม่องที่เขาเอ็กซเรย์ ที่น้ำบ่รู้เรื่อง น้ำใช้ภาษายังบ่เก่งนะ ก็เลยให้ถ่ายายเหม่งมานัดให้เนาะค่ะ ยายเหม่งก็จะมาตอนประมาณสิ้นเดือนพุ้นล่ะค่ะ สิ้นเดือนก็จั่งจะให้ยายเหม่งนัดให้เนาะ เอ้า อันนั้นล่ะเพื่อนๆ ก็มาแจ้งข่าวสู่กันฟัง เวลาน้ำเห็นน้ำเอาเฝือกมาใส่อีกก็คือน้ำต้องได้ใส่อีกนะเพื่อนๆ จนกว่าผลเอ็กซเรย์จะออกมา แล้วก็เอาผลไปให้หมอ แล้วหมอจั่งจะบอกว่าน้ำจะต้องไปกายภาพบำบัด หรือว่าต้องไปนวดจั่งใด กิกเน่นะ ภาษาฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่ากิกเน่เนาะค่ะ ไปกิกเน่ ไปแบบเฮ็ดเกี่ยวกับกระดูก จัดกระดูกแบบใดจั่งซี้นะ เอ้า อันนั้นเป็นอันต่อไปเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เพื่อนๆ หลังๆ มาน้ำเฮ็ดวิดีโอนี่น้ำก็จะบอกว่าน้ำประหยัดนั่นประหยัดนี่ เฮ็ดอันนั้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายนั่นลดค่าใช้จ่ายนี่เนาะค่ะ ก็จะมีบางคำถามบางคอมเมนต์ก็บอกว่า เป็นหยังคือประหยัดคักแท้จั่งซี้นะ สามีบ่ให้เงินใช้บ่ สามีบ่เลี้ยงบ่เกียแน่บ่จั่งซี้นะ จริงๆ น้ำต้องบอกว่าสามีถามว่าน้ำมีสามีที่ขี้ถี่ขี้เหนียวบ่เนาะค่ะ น้ำจะมาอธิบายให้เพื่อนๆ ฟังเนาะค่ะว่าพ่อใหญ่เหม่งน่ะ ลาวขี้ถี่ระดับใดเนาะค่ะ ที่จั่งให้ลูกให้เมียได้ประหยัดอยู่ประหยัดกินแบบนี้เนาะค่ะ น้ำจะบอกเพื่อนๆ ซี้แล้วกันว่าพ่อใหญ่เหม่งน่ะ ความประหยัดความขี้ถี่ของลาวอยู่ในระดับศูนย์เนาะค่ะ ศูนย์ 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 ศูนย์คือหยังเนาะค่ะ ศูนย์คือพ่อใหญ่เหม่งลาวเป็นคนบ่ขี้ถี่เพื่อนๆ บ่เคยขี้ถี่เลย พ่อใหญ่เหม่งนี่มี หันลาวมีเพื่อนๆ คันลาวมี กิน หันลาวมี จ่าย น้ำเนี่ยเป็นคนที่อยากให้ลาวขี้ถี่ด้วยซ้ำ น้ำน่ะจะเป็นคน น้ำบ่ได้ขี้ถี่เพื่อนๆ น้ำเป็นคนบ่เป็นคนขี้ถี่ แต่น้ำเป็นคนที่รู้จักการใช้เงิน น้ำจะเป็นคนที่ประหยัดอดออม เก็บหอมรอมริบ น้ำจะเป็นคนแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเทียบกับพ่อใหญ่เหม่ง พ่อใหญ่เหม่งลาวบ่มีเลยเนาะค่ะ การเก็บหอมรอมริบประหยัด บ่มีเลยเนาะค่ะ น้ำนี่อยากให้ลาวมี น้ำอยากให้ลาวประหยัด น้ำอยากให้ลาวขี้ถี่เพื่อนๆ น้ำอยากให้ลาวเป็นมากๆ เลย แต่ว่าลาวบ่เป็นเนาะค่ะ สิ่งที่น้ำเฮ็ดก็คือการประหยัดนี่คือน้ำเป็นคนเฮ็ดเองเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำจะบ่เคยให้ลูกให้ผัว ให้เจ้าของนี่อดๆ อยากๆ เด้เพื่อนๆ บ่ได้กินแบบอดอยากปากแห้งเด้เพื่อนๆ กินแบบก็กิน กินคือคนอื่นกินนั่นล่ะเพื่อนๆ กินให้มันอิ่ม บางเฮ็ดอาหารหลายก็บ่ได้เฮ็ดเด้เพื่อนๆ แต่ว่าเฮ็ดน่ะเฮ็ดให้มันกินเป็นคาบเป็นคาบ แต่ถ้าเฮ็ดเป็นส่วนตัวน้ำ เฮ็ดแกงอ่อม เฮ็ดขนมจีน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดผัดนั่นผัดนี่ ถ้าน้ำเฮ็ดตอนเช้า น้ำจะได้กินตอนแลงพร้อม น้ำจะเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าหั้นเฮ็ดให้ลูกให้ผัว เขาบ่กินอาหารซ้ำเพื่อนๆ แม่นอาหารซ้ำก็ต้องเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ <laughs> ถ้าเป็นอาหารซ้ำก็ต้องเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวเพื่อนๆ น้ำไปส่ายข้าวบึดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำจะหั่นให้เพื่อนๆ เบิ่ง อ่ะ กลับมาคุยกันเนาะค่ะ น้ำหุงข้าวเหนียวใส่หม้อหุงข้าวเนาะค่ะ น้ำบอกเลยว่าเป็นคนหุงข้าวเหนียวใส่หม้อหุงข้าว น้ำหุงบ่เป็นเลย น้ำหุง 10 เทื่อก็บ่แซ่บ 10 เทื่อเนาะค่ะ แล้วข้าวเหนียวมันจะเป็นไตไหมเพื่อนๆ แข็งๆ ข้างล่างอะ น้ำเฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อดอกค่ะเพื่อนๆ จะมาเขาก็มื้อนี้ก็ขี้คร้าน <laughs> ก็เลยหุงใส่หม้อหุงข้าวเอาเนาะค่ะเนาะ ก็กินเอาเท่าที่มันกินได้ล่ะเพื่อนๆ อ้าว นั่นล่ะก็มาเว้ากันต่อเนาะค่ะ เรื่องพ่อใหญ่เหม่ง แล้วบัดนี้น้ำน่ะจะเป็นคนที่อยากให้สามีน้ำประหยัดอดออมเนาะค่ะ แต่ว่าลาวประหยัดอดออมบ่เป็นเพื่อนๆ เวลาไปซื้ออาหารการกินเนี่ยเพื่อนๆ น้ำนี่จะเป็นคนอ่าน อ่านแล้วน้ำจะหาโปรโมชั่นนั้นโปรโมชั่นนี้ แล้วสามีน้ำเป็นคนบ่มักให้น้ำเลือกโปรโมชั่นนั้นเลือกโปรโมชั่นนี้ เฮ็ดโปรโมชั่นนี้ เอาอันนี้บ่เธอ มันมีโปรโมชั่นเด้ แบบนี้แบบนี้ เงินมันจะเข้าในบัตรเฮาเด้ เฮาจะมีโปรโมชั่นนั้นโปรโมชั่น อย่าไปบอกกับพ่อใหญ่เหม่งนะคะ ลาวบ่ฟัง ลาวเบื่อ ลาวเบื่อน้ำมากๆ เลยที่น้ำหาโปรโมชั่นนั้นโปรโมชั่นนี้มาเบิ่ง มีแคตตาล็อกสิน้ำจะเบิ่ง อันใดที่น้ำได้ใช้ น้ำก็จะวงกลมไว้จั่งซี้แม่นบ่เพื่อนๆ แต่ว่ายายเหม่งเนี่ย หันเธอสิไปเฮ็ดจั่งซั้น เธอไปผู้เดียว <laughs> ฉันบ่ไปนำ เลยว่า บ่เป็นหยัง ฉันไปผู้เดียวก็ได้ น้ำเลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าน้ำเป็นคนที่อันใดที่ประหยัดได้น้ำก็ประหยัดจั่งซี้แหมเพื่อนๆ การประหยัดเนี่ยของน้ำนี่มันบ่แม่นว่าประหยัดไปต่อคิว เอาของมีบัตรส่วนลด อันนั้นอันนี้เป็นสิบๆ ใบ แล้วมีคนต่อแถวข้างหลังหลายๆ นี่น้ำก็บ่กล้าเฮ็ดคือกันเพื่อนๆ น้ำเกรงใจคนอื่นเนาะค่ะ น้ำจะไป น้ำจะเลือกซื้อเฉพาะถ้าได้ใช้บัตรส่วนลด 2 บาท หรือ 3 บาทบ่เกินเนาะค่ะ กะจ่าย แต่ว่าจะไปเอา 10 บาท 20 บาทขึ้น คนถ่าเป็นแถวจั่งซี้ น้ำก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะเพื่อนๆ น้ำก็มีลิมิตของน้ำอยู่จั่งซี้นะ บัดนี้ก็จะบอกให้เพื่อนๆ ได้ฟังแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ว่ายายเหม่งนี่ลาวบ่ขี้ถี่ น่องเนื้ออิหยังนี่น้ำมีเต็มตู้เย็นเนาะค่ะ แต่ว่าพวกผัก พวกพาสต้า บางเทื่อก็ซื้อไว้ บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อไว้เพื่อนๆ แล้วก็สมัยกี้ซื้อไว้ค่ะ สมัยตะกี้ บัด 2-3 เดือนมานี่น้ำก็บ่ค่อยตุนอิหยังแล้วล่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำอยู่กับลูก โนเอ ทิยา น้ำอยู่กับลูกจะเป็นส่วนหลาย ยายเหม่งลาวบ่ค่อยได้อยู่บ้าน ถ้ายายเหม่งบ่อยู่บ้าน การอยู่การกินมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบเพื่อนๆ น้ำจะบ่ค่อยได้กินแบบเฮ็ดเป็นมื้ออาหารใหญ่ๆ จั่งซี้นะ เพราะยายเหม่งลาวเป็นคนที่ค่อนข้างจะกินนะเพื่อนๆ กินหลาย กินหลายในระดับกำลังวังชาของเขานะเพื่อนๆ เขาเป็นคนโตใหญ่ เขาก็กินหลายเป็นธรรมดาเนาะเพื่อนๆ เนาะ เวลาเฮ็ดกับข้าวกับปลาจั่งซี้หั้น ยายเหม่งอยู่ก็ได้เฮ็ดหลาย ถ้ายายเหม่งบ่อยู่ น้ำเป็นคนที่เฮ็ดอันนี้อะจ๊ะ อันนี้อะจ๊ะ จั่งซี้ พอได้กินจั่งซี้นะ นั่นละ น้ำก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่า หั้นคนถามว่าพ่อใหญ่เหม่งนี่ได้ผัวฝรั่งขี้ถี่แท้จั่งซี้ บ่แม่นเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ น้ำนี่เป็นคนขี้ถี่ ขี้ถี่แบบมีเหตุผลเนาะค่ะ ขี้ถี่โดยที่ลูกเต้า สามงสามีได้กินตามปกติเนาะค่ะ บ่ได้กินอดอยาก เวลาไปซื้อของน้ำก็ได้ซื้อของมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ย น้ำจะเฮ็ดกินแบบดีๆ บ่แม่นว่ากินแต่เส้นพาสต้าทุกมื้อจั่งซี้นะ บ่แม่นเส้นพาสต้าใส่กับอันโฟรมาจทุกมื้อ โดยที่บ่มีอิหยังกับเนาะค่ะ น้ำจะมีนักเก็ตกับ น้ำจะมีไก่กับ น้ำจะทอดปลาให้ลูก น้ำจะทอดไก่ให้ลูก น้ำจะมีผัดไก่ ผัดไก่ใส่ผัก น้ำจะพยายามเฮ็ดแบบนี้ตลอด แต่ว่าพอยายเหม่งบ่อยู่ น้ำก็จะลดน้ำตาลลง น้ำจะลดน้ำมันลงจั่งซี้นะ น้ำก็พยายามเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อให้ลูกได้บ่ติดของหวานจนเกินไป หรือบ่ติดน้ำมันจนเกินไป แต่ว่าอาหารโปรดลูกน้ำก็คือไก่ทอด <laughs> อันนี้มันทอดใส่น้ำบ่ได้นะ มันบ่แซ่บ น้ำก็กินคือกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าเดือนหนึ่งน้ำจะเฮ็ดจักสองเทื่อจั่งซี้นะ บ่ได้เฮ็ดดุเนาะค่ะเนาะ อ่ะ นั่นล่ะก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะว่า อยู่แม่นน้ำประหยัดจั่งซี้ น้ำก็บ่ได้กินอึดๆ อยากๆ เนาะค่ะ อยากกินหยังก็กินได้หมดนั่นล่ะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ใกล้อาหารเอเชียหรือของกินบ้านเฮานี่ น้ำก็ได้กินเกือบทุกอย่างนั่นล่ะเพื่อนๆ มีแต่ว่าเฮาอยู่ไกลเนาะ บางเทื่อเห็นทุเรียนจั่งซี้แม่นบ่เพื่อนๆ เวลาน้ำไปเบิ่ง น้ำเห็น น้ำก็ซื้อกลับมาเนาะค่ะ บักหุ่งนี่น้ำบ่ซื้อเพื่อนๆ บักหุ่งน้ำบ่ซื้อ เพราะว่าน้ำมีอิหยังทดแทนที่มันถูกกว่า แล้วก็บ่แตกต่างกันปานใดจั่งซี้นะ กินทดแทนกันได้ น้ำก็กิน บักหุ่งมันแพงเนาะค่ะเพื่อนๆ ลูกน้อยๆ หนึ่งก็เว้าอีหลีเด้อ ที่น้ำอยู่น่ะเกือบ 10 ยูโร ลูกน้อยๆ นะเพื่อนๆ นั่นล่ะ ก็มาเว้าสู่ฟัง มีกินมีอยู่เนาะค่ะ กินประหยัด แต่ว่าก็มีอยู่มีกินก็กินอิ่มท้องเนาะค่ะเนาะ กินอิ่มท้องแล้วก็กินดี บ่ได้แม่นกินแบบไร้สารอาหารนี่ก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเพื่อนๆ น้ำก็มีอยู่มีกิน กินที่ดี พ่อใหญ่เหม่งบ่ขี้ถี่ค่ะ บ่เคยขี้ถี่กับน้ำเลยเนาะค่ะ หั้นลาวมีเงินขออิหยังลาวได้เบิดนั่นล่ะเพื่อนๆ ถ้าลาวบ่มีก็อย่าไปขอเนาะค่ะเนาะ บ่มีอย่าไปขอ ลาวบ่อื้อบ่นอนำดอก แต่ถ้าลาวมี อยากได้หยังลาวก็ให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ นั่นล่ะ ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วค่ะ พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย